ค่ะในพื้นที่ของจังหวัดกระบี่มีการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะคะในพื้นที่เสี่ยงให้เฝ้าระวังอันตรายหลังจากที่มีฝนตกหนักต่อเนื่องค่ะ ตั้งแต่ช่วงวันพุธที่ผ่านมาค่ะ ปริมาณน้ำในคลองทับปริกก็อยู่ที่ตำบลทับปริกอำเภอเมืองกระบี่นะคะ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยรับน้ำมาจากเทือกเขาพนมเบญจาต้องบอกว่าน้ำเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องเลยค่ะหลังจากมีฝนตกหนักตลอดช่วงตอนสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะกระแสน้ำก็ไหลแรงแล้วก็น้ำเนี่ยสังเกตได้เลยว่ามีซี่ขุ่นดินโคลนนะคะเขาบอกว่านี่นะน้ำป่าน้ำอันตรายค่ะ ทางองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นก็เลยมีการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนที่ว่าอาศัยอยู่ริมคลองให้เตรียมพร้อมขนย้ายทรัพย์สินสัตว์เลี้ยงไว้ที่สูงค่ะเนื่องจากว่าปริมาณน้ำเนี่ยอาจจะมีการหล่นตะลิ่ง แล้วก็ไล่เข้าท่วมพื้นที่ถ้าหากว่าฝนยังไม่หยุดตกค่ะพี่ยิ่งออม
นั่นแหละค่ะ โดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกระบี่ค่ะ ก็ยังคงประกาศแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนค่ะ ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นที่รับหลุมเชิงเข้าชายฝั่งทาง8อำเภอ ให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักค่ะ อาจเกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันดินโคลนถล่มพื้นที่ชายฝั่งก็ต้องระวังในเรื่องของคลื่นลมแรง เรือขนาดเล็กงดออกจากฝั่งอย่างเด็ดขาดเลยนะ ไม่ใช่ออกด้วยความระมัดระวังนะ
ค่ะ
อันนี้งดอย่างเด็ดขาดค่ะ
อืม
ในช่วงวันที่ 17 ถึง 21 ตุลาคม 65 ก็คือวันนี้นะ แต่ว่าต้องติดตามประกาศต่อไปเรื่อยๆแล้วนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากนั่นเองค่ะ
ระวังไปสักคิดก่อนสักวันนี้ต่อเช้าให้ชัวร์ๆก่อนแล้วค่อยว่ากันนะเรื่องราวของเรือแล้วก็ใครที่ว่าออกไปนอกบ้านก็ต้องมีอุปกรณ์กันฝนแล้วก็วางแผนเกี่ยวกับการใช้เส้นทางกันให้ดีกันในช่วงนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ